สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้เป็น All New 2012 นะครับ ติดตั้งนี่ฮะ จอ Android Built-in ตรงรุ่นนะครับ จาก a c d i s o n นะครับ แรม 2 ROM 32 พร้อมกับการติดตั้งนะครับ กล้องถอยพร้อมกับกล้องบันทึกหน้านะครับ ระบบ Android ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับมาใหม่เลย DVR 22 นะครับ ตัวนี้ เป็นกล้องที่เสียบนะครับ USB เข้ากับตัวเครื่องเล่นตัวนี้ แสดงผลบนเครื่องเล่นเลยนะครับ ง่ายมากครับกล้องบันทึกรุ่นใหม่ ใช้งานสะดวกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ จะให้ช่างแนะนำวิธีการใช้งานตัวนี้ใหม่จริงๆฮะแรมขอปรับแสงสักนิดหนึ่งครับ โอ้โห แสง สุดๆเลยครับแสง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะติดตั้งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ใส่กล้องถอยนะครับ ใส่เกียร์ถอย ผมเข้าเกียร์ถอยแล้วนะครับ เจอหน้าช่างยังรอเลยฮะ เป็นไงครับ ภาพมีเส้นกะระยะเรียบร้อยนะครับ โอเค ตัดภาพไปครับ อันนี้ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องทาง YouTube นะครับ ฝากติดตามผลงานในเพจนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เช่นกันครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับสำหรับอันนี้เป็น Android ตัวใหม่ล่าสุด Built-in ตรงรุ่นใน Isuzu D-Max All New นะฮะตัวนี้ มันเป็นยังไงล่ะครับ Built-in ตรงรุ่นคนถามเอา Built-in ตรงรุ่นก็คือมีพา หน้ากากมาเลยเรียบร้อยนะครับ เป็นจอพร้อมหน้ากากพร้อมกรอบวิทยุมาเรียบร้อยเลยนะครับ มาถึงถอดออกเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ยังเป็น 2 แอปพลิเคชัน เดี๋ยวจะให้ช่างลอง เปิดให้ดูนะฮะเล่นสามารถเล่น 2 แอปใน 1 หน้าจอได้นะฮะ นี่ครับ กดค้างไว้นะครับ ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมด้านบนนี่ฮะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้ววิธีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้เล่น 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องบันทึกแสดงผลเป็นกล้องบันทึกตัวนี้ฮะ กล้องบันทึกด้านบนนะฮะ กล้องบันทึกลักษณะของกล้องบันทึกจะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคนะครับแหม เห็นหน้าแต่วันนี้ไว้หนวดด้วยครับ โอเคนะช่างกำลังแบ่งหน้าจออยู่ฮะอันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็แบ่งเป็นแผนที่นะครับกับ YouTube นะฮะตัวนี้เป็น YouTube ช่องแต่งรถน้าแด่มนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแผนที่ Google Map นะครับ เร็วช้าอยู่ที่สัญญาณเน็ตด้วยนะครับ เราต้องดูว่าเน็ตเราแรงไหมนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi บ้านได้นะครับ ถ้าเป็นเน็ตมือถือก็เป็น Hotspot ครับ ระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังลองวิธีการใช้งานในส่วนของ 2 แอปใน 1 หน้าจอนะครับ ส่วนแอปนี้เราเปิดไปแล้วนะครับ ส่วนแอปนี้กำลังเปิดใหม่นะครับ รอระบุตำแหน่งนิดนึงครับ สัญญาณเน็ตค่อนข้างช้านะครับ ส่วนตัวบนที่กระพริบนี่ฮะเล็กๆนี่ฮะ เนี่ยนี่คือการแสดงผลของกล้องนะครับ กล้องบันทึก ไม่ใช่กล้องถอยนะ กล้องถอยนี่เป็นกล้องมองถอย ไม่ใช่กล้องบันทึกถอยนะครับ แยกกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเปิดแอปเดียวแล้วฮะ ตอนนี้เปิด 2 แอปอยู่นะฮะ มันดึงกันอยู่ฮะ มันดึง Wi-Fi ค่อนข้างเยอะนะฮะเลยดึงสัญญาณเน็ตนะครับ เดี๋ยวจะให้เปิดแอปเดียวครับ แสดงผลกล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะ ดูนะฮะเห็นไหมครับช่างกดค้างไว้ มันก็จะเป็นแอปเดียวที่เหลือแอปเดียวเราจะปิดแอปนี้แล้วก็แสดงผลกล้องหน้าครับกล้องหน้าดึงลงมานะฮะช่างเห็นไหมดึงลงมาเรียบร้อยแล้ว แสดงผลกล้องหน้าแบบนี้เลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเซตค่าแป๊บนึง นี่ฮะ กล้องหน้ามาแล้วครับ นี่นะครับกล้องหน้าแสดงผลแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีหน้าจอของกล้องนะครับอันนี้เป็นจอแสดงผลของเหมือนกล้องนะครับเหมือนกล้องบันทึก หน้าเนี่ยยืมการแสดงผลของหน้าจอเครื่องเล่นนะครับมาใช้งานสามารถตั้งค่าผ่านหน้าจอเครื่องเล่นได้เลยใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
ลองดูครับทำเป็นจอเล็กได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ช่างทำเป็นจอเล็กนะฮะนี่ฮะ เนี่ยจอเล็กเห็นไหมฮะเห็นเป็นจอเล็กไหมนะฮะเป็นจอเล็กได้นะครับ นี่ครับนี่เราดูแผนที่ไปด้วยนะครับเราดูกล้องบันทึกไปด้วยเล็กๆนี้สามารถย้ายได้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิด ทำไงครับทำไงครับ อ๋อโอเคครับมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆให้เราดูด้วยนะครับ เล็กๆแบบนี้เลยโอ้โหงดงามทีเดียวนะฮะ แล้วก็ยังตั้งค่าอะไรได้บ้างครับช่าง การชนด้านหน้าการเตือนออกนอกเลนทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ทำได้หมดเลยนะครับ ต้องลองไปเล่นดูนะฮะอันนี้ใหม่จริงๆครับ
ครับ
แล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะทดสอบระบบนะฮะ
หน้าจอ นี่ครับ
เพียงแต่ว่าดูคร่าวๆ
ยานพาหนะด้านหน้า
นี่ฮะ
เส้นเตือน
มีทุกอย่างเลยนะครับ
ข้ามเลนมีหมดนะครับ ความเร็วเกิน60มีครับ
โอ้โห แจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ โอ้เพียบเลยนะครับลองไปเล่นดูนะครับเดี๋ยวเราออกไปหน้าจอหลักครับ อันนี้หน้าจอของกล้องนะครับเรายืมหน้าจอ ของเครื่องเล่นแสดงผลนะครับของกล้องอันนี้หน้าจอหลักของเครื่องเล่นนะครับนี่หน้าจอหลักๆเลยนะครับ10 นิ้ว built-in ตรงรุ่น Isuzu D-Max 2012 RAM 2 ROM 32 ครับเวอร์ชัน9นะฮะแบ่งหน้าจอได้นะฮะ ตัวนี้โอ้โหสุดๆจริงๆครับผมไม่มีคำบรรยายละ สุดจัดนะครับประหลัดบอกอันนี้ฮะ อันนี้สุดจัดนะบอกแล้วกันเนาะนานๆจะเจอกันทีครับแรมสวยๆแบบนี้ ROM สวยๆแบบนี้หน้าจอคมๆแบบนี้หน้าจอเป็น IPS นะครับตัวนี้ฮะ คมกริบคมกริบนะฮะลองดู ในส่วนของนี่ครับ แอปพลิเคชันหลากหลายจริงๆครับ ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนเอาเลยนะฮะ การแสดงผลของกล้องอีกทีครับขอดูเนี่ยกล้องเปิดตัวไหนถ้าในกรณีเราอยากจะดูกล้องดึงลงมานะครับเห็นไหมปุ่มสี่เหลี่ยมข้างบนสุดนะฮะเปิดเลยปั๊บ นี่ครับเป็นกล้องบันทึกหน้านะฮะอันนี้ครับกล้องบันทึกหน้าตัวกล้องอยู่ด้านบนนี้นะครับนี่ฮะตัวเล็กๆนี้นะฮะหัวกล้องนี่ผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะหัวกล้องเล็กๆนี่ฮะ ไม่มีหน้าจอแสดงผลในตัวกล้องยังคงมีเมมนะครับ สามารถเก็บการบันทึกไว้ในเมมได้ด้วยนะฮะแล้วก็มาแสดงผลผ่านหน้าจอของตัวเครื่องเล่นนี้ด้วยนะฮะโอ้โห งดงามกันไปเลย ลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับในเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ Facebook Fanpage หรือในช่อง YouTube นะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้ รอไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ 081 ครับ 9537181 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะจะลาไปก่อนนะครับ ยาวแล้ว6 นาทีแล้วนะครับเจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะฮะ เป็นกำลังใจให้นะเลยกด Subscribe นะครับกด Subscribe ขอบคุณกันมากๆลาไปก่อนสวัสดีครับ